Sixty-nine Dance Station.
ชุดใหญ่ชุดใหญ่ไฟโคตรเยอะ ไอเอส ครับ ขอบพระคุณคณะเจ้าภาพทุกท่านด้วยนะครับ รวมทั้งหลานๆทุกคนด้วย ขอบพระคุณไปยังคุณสมชายนะครับคุณสายพิน เจ้าภาพแห่ช้างนะครับสตสุริยาคุณอดิศักดิ์ครับ เจ้าภาพรถแห่คุณสุนิดาครับ คุณณัฐิการสตสุริยาครับโอ้โหมันแน่พรุ่งนี้ มีทั้งแห่นาคช้างครับมีรถแห่ด้วย
なこといいなでき
ตอนเช้าครับสี่โมงครับ
な夢こんな夢いっぱいあるけど
ขอบพระคุณนะครับความร่วมมือจากญาติๆและหลานๆทุกคนนะครับ
くれる不思議な
จากเจ้าภาพนะครับคุณสุนทรบุญกองครับ
空を自由に飛びたいな。
เดี๋ยว
だけどだとっても大好き。ドラえもんドラえもんドラえもんドラドラドラ
Sixty-nine Dance Station.
ドラえもん。
เอวเอวเอวขอเอวหน่อยแล้ว อย่าอยู่เฉยครับช่วยกันสายหน่อย ผู้ชายสายหัวผู้หญิงสายนมเอา นี่คือหนังกลางแปลงไอเอสซาวครับบรรยากาศสดๆตอนนี้ครับ บ้านตะโนดตำบลระแงงศรีขอรภูมิครับ เต็มที่หน่อยเต็มที่หน่อยแล้วโอ้โห อะไรจะมันป่านนั้น
Sixty-nine Station.
สนุกสุดมันครับหน้าจอหนัง ไอ เอส อา ครับ มีการมีงานติดต่อก็ได้ครับ ศูนย์ แปด หนึ่ง แปด เจ็ด หก เจ็ด ห้า สาม ศูนย์